เคยลองนึกภาพวิธีลดน้ำหนักที่ไม่ต้องมานั่งนับแคลอรี่ หรือว่าต้องห้ามกินของโปรดดูไหมครับ แต่แค่ลองเปลี่ยนเวลาที่เรากินดู นี่แหละครับ คือไอเดียเบื้องหลังของ intermittent fasting หรือ ไอ เอฟ ที่กำลังฮิตกันทั่วโลกเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังกระแสนี้ด้วยหลักการวิทยาศาสตร์ แล้วก็งานวิจัยจริง ๆ กันครับ มาดูกันว่ามันได้ผลจริงหรือเปล่า และมันทำงานยังไงกันแน่ เอาล่ะครับ เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้แบบเคลียร์ๆเลยนะ เราจะมาไล่ตอบคำถามสำคัญกันไปทีละข้อเลย เริ่มตั้งแต่ อืม ไอ เอฟ มันคืออะไรกันแน่ แล้วมันไปทำอะไรกับร่างกายเรา มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มารองรับไหม แล้วถ้าฟังแล้วสนใจจะเริ่มยังไงดี ไปหาคำตอบพร้อมกันเลยครับ ไม่ว่าจะเปิดโซเชียลมีเดียหรือไปฟิตเนสเนี่ยคำว่า ไอ เอฟ นี่ดูเหมือนจะได้ยินอยู่ตลอดเลยนะครับ แต่เอ๊ะทำไมมันถึงกลายเป็นเรื่องที่ใครๆก็พูดถึงกันล่ะครับ มันเป็นแค่เทรนด์แฟชั่นที่มาแล้วก็ไป หรือว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจซ่อนอยู่ข้างในกันแน่ นี่แหละครับคือสิ่งที่เราจะมาหาคำตอบกัน มาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยครับ ซึ่งสำคัญที่สุดเลย intermittent fasting เนี่ย จริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ หัวใจสำคัญของ ไอ เอฟ เลยนะ มันไม่ใช่การห้ามว่าจะกินอะไรได้บ้าง แต่เป็นการกำหนดว่าจะกินเมื่อไหร่ครับ คือให้ลองนึกภาพตามง่ายๆนะคะว่ามันคือการสร้างหน้าต่างเวลาสำหรับกินขึ้นมาในแต่ละวัน ไม่ใช่การไดเอทแบบที่ต้องตัดอาหารบางอย่างออกไปเลย ซึ่งตรงนี้แหละครับคือความแตกต่างที่สำคัญที่สุดเลย รูปแบบที่ฮิตที่สุดเลยนะก็คือการจำกัดเวลากินในแต่ละวัน หรือที่เขาเรียกกันว่า ที อาร์ เอฟ ครับ ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ เลยก็คือสูตร สิบหก ต่อ แปด ซึ่งก็หมายความว่าเราจะมีเวลากินอาหารได้ แปด ชั่วโมง และอดอาหาร สิบหก ชั่วโมง พูดง่ายๆ ก็คือการรวบมื้ออาหารของเราให้อยู่ในกรอบเวลานี้แหละค่ะ ส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือการอดสลับวันหรือ เอ ดี เอฟ อย่างสูตร ห้า ต่อ สอง ที่จะกินปกติ ห้า วัน แล้วก็มี สอง วันที่กินน้อยลงมากๆครับ แล้วทีนี้พอเราเริ่มทำ ไอ เอฟ เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเราบ้างล่ะ ตรงนี้แหละครับที่วิทยาศาสตร์เข้ามามีบทบาทสำคัญ เราจะมาดูกันครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งอะไรเกิดขึ้นในระดับเซลล์ของเราบ้าง ลองนึกภาพร่างกายเราเหมือนรถยนต์ไฮบริดนะครับ ปกติแล้วเนี่ย หลังเรากินอาหารเข้าไป ร่างกายจะวิ่งด้วยพลังงานจากน้ำตาลเป็นหลัก ก็เหมือนรถที่ใช้น้ำมันละครับ แต่พอเราอดอาหารนานขึ้นเรื่อยๆ พลังงานจากน้ำตาลที่เก็บไว้ หรือที่เรียกว่าไกลโคเจนเนี่ย มันจะเริ่มหมดลง ทีนี้แหละครับ ร่างกายที่แสนฉลาดของเราก็จะสับสวิตช์โดยอัตโนมัติเลยปุ๊บ ไปใช้พลังงานไฟฟ้าสำรอง ซึ่งก็คือไขมันที่เราสะสมไว้นั่นเอง การสับสวิตช์ไปโหมดเผาผลาญไขมันนี่แหละครับ คือกลไกสุดมหัศจรรย์ของ ไอ เอฟ เอาล่ะ พอเราเข้าใจหลักการกันไปแล้ว ทีนี้เรามาดูหลักฐานของจริงกันบ้างดีกว่าครับ มันมีงานวิจัยในประเทศไทยชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมาก ซึ่งเขาศึกษาผลลัพธ์ของการทำ ไอ เอฟ จริง ๆ จัง ๆ เลย เรามาดูกันครับว่าผลที่ได้ออกมาเป็นยังไง งานวิจัยชิ้นนี้นะครับเขาได้ไปศึกษากับกลุ่มเจ้าหน้าที่ที่มีน้ำหนักเกินเกณฑ์จำนวน สี่สิบห้า คน โดยให้ทุกคนลองทำ ไอ เอฟ ในรูปแบบที่ฮิตที่สุดเลยก็คือ สิบหกทับแปด นี่แหละครับ ต่อเนื่องกันเป็นเวลา แปด สัปดาห์เต็มๆ หรือก็คือประมาณ สอง เดือนนั่นเอง และผลลัพธ์ที่ได้ก็น่าสนใจมากๆเลยครับ ผ่านไปแค่ สอง เดือนเท่านั้น น้ำหนักตัวโดยเฉลี่ยของผู้เข้าร่วมโครงการเนี่ยลดลงไปถึง สองจุดหนึ่งห้า กิโลกรัม นี่คือการลดลงที่เห็นผลชัดเจนมากนะครับ โดยที่ไม่ได้บังคับให้ออกกำลังกายอย่างหนัก หรือต้องมานั่งนับแคลอรี่เลย และที่สำคัญไปกว่าน้ำหนักตัวที่ลดลงอีกนะ ก็คือรอบเอวครับ ซึ่งเป็นตัวชี้วัดไขมันในช่องท้องโดยตรงเลย ค่าเฉลี่ยคือลดลงไปถึง สองจุดเจ็ดสาม เซนติเมตร โอ้โห นี่เป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยนะคะว่าร่างกายกำลังเผาผลาญไขมันที่สะสมอยู่ในจุดที่อันตรายต่อสุขภาพของเราออกไป ดูจากตารางนี้จะเห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นไปอีกครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนัก ค่า บี เอ็ม ไอ หรือรอบเอวเนี่ยล้วนลดลงอย่างต่อเนื่องตลอด แปด สัปดาห์เลย และที่สำคัญคือผลลัพธ์ทั้งหมดนี้มีนัยยะสำคัญทางสถิตินะครับ ซึ่งในทางวิทยาศาสตร์ก็หมายความว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือฟลุก แต่เป็นผลมาจากการทำ ไอ เอฟ จริง ๆ พอฟังมาถึงตรงนี้ หลายคนอาจจะเริ่มคิดในใจว่า อ้าว นี่มันก็แค่การงดมื้อเย็นธรรมดาธรรมดานี่นา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ นี่คือความเข้าใจผิดที่สำคัญมากๆเลยนะ เพราะการอดอย่างมีแบบแผนของ ไอ เอฟ เนี่ย มันแตกต่างจากการงดอาหารแบบตามใจอย่างสิ้นเชิงเลยครับ เรามาดูกันว่ามันต่างกันยังไง การที่เรางดข้าวเย็นไปเลยแบบที่ไม่ได้วางแผนอะไร แค่เพราะว่าอยากจะลดน้ำหนักเร็วๆ มันเป็นวิธีที่ถูกต้องแล้วก็ดีต่อสุขภาพของเราจริง ๆ หรือเปล่าครับ การงดมื้อเย็นแบบไม่มีแผนเนี่ย มันเสี่ยงกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาสุขภาพ อย่างโรคกระเพาะ หรือการขาดสารอาหาร แล้วก็ทำให้ร่างกายเพลียไม่มีแรงอีก แต่ที่ร้ายที่สุดเลยนะ คือร่างกายเราจะเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานครับ คือมันจะลดการเผาผลาญลง แล้วพอเราทนไม่ไหว กลับมากินปกติปุ๊บ น้ำหนักก็จะเด้งกลับขึ้นมาอย่างรวดเร็วเลย หรือที่เขาเรียกกันว่า yoyo effect นั่นแหละครับ นี่คือความแตกต่างที่ชัดเจนมากจากการอดอย่างมีวินัยของ ไอ เอฟ เอาละครับ หลังจากที่เราเข้าใจหลักการแล้วก็เห็นผลวิจัยกันไปแล้วเนี่ยสำหรับใครที่ฟังแล้วเริ่มสนใจ อยากจะลองเริ่มต้นทำ ไอ เอฟ ดูบ้าง เรามีคำแนะนำง่ายๆ มาฝากกันในส่วนสุดท้ายนี้เลยครับ การเริ่มต้นนี่ง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยครับ เริ่มจากเลือกระยะเวลาที่เหมาะกับเราก่อน อย่างสูตร สิบหกทับแปด เนี่ยกำลังดีสำหรับมือใหม่ แล้วก็มากำหนดหน้าต่างการกิน แปด ชั่วโมง ที่มันเข้ากับชีวิตประจำวันของเรามากที่สุด ทีนี้ข้อที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือในช่วง แปด ชั่วโมงที่เรากินได้เนี่ย ให้เน้นอาหารที่มีประโยชน์และสารอาหารครบถ้วน ไม่ใช่การกินอะไรก็ได้ตามใจชอบนะ ส่วนในช่วงอด ถ้าหิวก็สามารถดื่มน้ำเปล่าหรือกาแฟดำเพื่อช่วยได้ครับ เดี๋ยวร่างกายเราจะค่อยๆ ปรับตัวไปได้เอง สุดท้ายนี้ ไอ เอฟ ก็เป็นเหมือนเครื่องมือดูแลสุขภาพที่ทรงพลังชิ้นหนึ่งเลยนะครับ แต่ความสำเร็จของมันเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความเข้าใจ แล้วก็วินัยของเราด้วย คำถามที่สำคัญจริง ๆ ก็เลยอาจจะไม่ใช่ว่า ไอ เอฟ ดีหรือไม่ดี แต่เป็นคำถามที่ว่า ไอ เอฟ จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เพื่อสุขภาพที่ยั่งยืนของเรา หรือจะเป็นแค่กระแสชั่วคราวที่มาแล้วก็ผ่านไปคำตอบนั้นก็ขึ้นอยู่กับการเลือกของแต่ละคนแล้วล่ะครับ